ฮัลโหลมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox นะครับผม เอาล่ะ วันนี้ครับเราก็กลับมาอีกแล้วครับกับรายการเดิมนะ Underrated Mod นั่นเองครับผม เอาล่ะ แล้ววันนี้พี่จิ๊บก็มี mod Underrated มาอีกอันนึงนะครับ mod นี้เนี่ยออกมาเมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้วนะครับ บน Procreate World นะ เอ่อ ชื่อว่า mod นี่ครับ SpacedOut Incredibox นั่นเองครับ ซึ่งยอดการเล่นก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เองนะ ถ้าเทียบกับตัว mod เนี่ย ซึ่งน่ารักและสนุกมากนะครับ พี่คิดว่าเออมัน underrated จริงๆนะครับ และเราก็จะทิ้งเอ่อคอมเมนต์ไว้ที่ช่องน้องเขานิดนึงนะครับ Is very good mod I would like to review on my YouTube channel นะ นี่ครับ ก็มีคนมาคุยอยู่นะ underrated you cool นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ตัวอะไรวะ โอเคครับ เอ่อ คนที่เป็นเจ้าของ mod เขาชื่อลินนะ เอ เค เอ ของเขาก็คือ ลินน่า เอส ดี เอฟ ใช่ไหม โอเค เหมือนกับว่าเขาก็จะลงไว้ในโปรเจกต์ Scratch ด้วยนะครับ อ่า ก็ใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปเล่นดูนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เฮ้ย อ๋อ เขาใส่ข้อมูลของตัวละครไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อือฮึ นี่ไงฮะ แต่ละตัว ชิปส์ นี่ชื่อเราเปล่า <laughs> เออ นะ เฮ้ย น่ารักนะครับ นี่เขามีทิ้งตัวละครไว้ด้วยนะ Miley Shelter อ่าฮะ she or her เขาบอกเพศบอกอะไรด้วยนะครับ ใครอยากดูนะ เดี๋ยวก็ เอ่อ เข้ามาดูได้ใช่ไหม เออ นี่นะ ยาว อืม โอเค ไป เราไปดูกันดีกว่าครับ เฮ้ย นาย เหมือนกับมียานอวกาศบินอยู่ข้างหลัง ยานอวกาศอะไร ยู เอฟ โอ นี่ฮะ ยู เอฟ โอ บิน แล้วก็ เอ่อ รูปของโปโลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ อะไรวะ ดาวเหรอ อืม น่าจะใช่ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไล่ทีละตัวเลยครับ เริ่มจากบีทนะ มา ตัวที่หนึ่ง ป๊าบ โอ้โห อันนี้เป็น จานดาวเทียมฮะ โอเค เป็นลูปของบีทกลองใช่ไหม โต๊ะเป็นคลิกนะครับ เป็น hi-hat แล้วก็ clap ใช่ไหม เออ นะ อืม ใครเล่น เอฟ แอล Studio ก็จะรู้ใช่ไหม <laughs> ปั๊บ อ่ะ ตัวถัดไปที่อะไรเอ่ย ปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เหมือนหน้าคนนะ อือฮึ โอเค อะไรวะ เออ น่าจะเป็นปากใช่ไหม เหมือนจะเป็น beatbox นะ อืม อ่ะ ตัวถัดไปสิ beat ตัวที่สามครับ โอ้ เหมือนหมาเปล่าวะ โอเค อ๋อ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 เป็นกองรัวๆว่ะ เออ หมารัวกอง อืม เอาละ อย่างมันเลยว่ะ ตัวที่สี่ ปึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวฮะ ใช่ไหม เฮ้ย น่ารักว่ะ ตบมือแล้วก็ ร้องฮะ อ่า เป็นเสียงเหมือนแคลป แล้วก็เสียงเคาะอะไรบางอย่างนะ โอเค ตัวถัดไปสตาร์ โอ้ ดวงดาวฮะ นั่นแน่ มีการ มีการเคาะกระจก อือหือ ต่อยฮะ ต่อยหน้าจอ แล้วเหมือนจะเป็นเสียงแคลป โอ้ โอเค เดี๋ยวเราลองฟังบีททุกตัวดูครับว่าจะเป็นยังไง ไปเลย อือหือ เพลง เพลงมันมาก อืม บีทไม่ได้เร็วมาก แต่ว่ามันเหมือนแบบ จังหวะสับมันอะ สับกลองนะครับ โอ้โห ดูเหมือนจะเดือดมากนะ บีทนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับบีทนะ ไป ต่อไปเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์กันบ้างฮะ ปั๊บ ดาวเสาร์ หืม เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ น้องๆ น้องดวงดาวครับ มีดาวโคจรรอบ ดาวบริวาร โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง อืม อันนี้เราชอบ ตัวถัดไปต้นไม้เหรอวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ น้องกวาง เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก ว้าว เป็นกวางสีม่วงครับ ธีมของน้องเขาจะออกแบบสีโทนชมพูม่วงใช่ไหม อืม น่าจะเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์กวางนะ เออ เป็นเสียงเบสครับ น่ารักมากเลยว่ะ โอเค ถัดไป อะไรวะเนี่ย ฮึบ โอ้โห แมวเหมียว Star Cat ว้าว เฮ้ย เสียงดีฮะ มอดน้องเขาดีขนาดนี้ทำไมไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะ เออ อาจจะไม่มีใครรู้จักนะครับ อืม ซาวก็ดีอีกแล้วอ่ะ โอเค ตัวถัดไปสิ ปึ๊บ โอ้ ผู้หญิงนะฮะ ว้าว เสียงคล้ายๆเสียงโลไฟอะนะ เอ่อ เป็นแม่หมอนักดูลูกแก้วครับ อืม เฮ้ย น้องๆ แนะนำหูฟังนะครับ มันมีการสไลด์เสียงจาก left right อะไรอย่างงี้นะ ซ้ายขวานะครับ อืม โอเค ตัวสุดท้ายแล้ว แว่น ปึ๊บ เฮ้ย Survivor ไง อ๋อ เป็นเบสฮะ โอเค เบสแบบดำเบสแบบลึกจัดๆ อืม ลองฟังดูครับ เอฟเฟกต์ทุกตัวจะเป็นยังไงเอ่ย ธีมดวงดาวครับ โอ้โห ดีว่ะ feel แบบล่องลอยบนอวกาศฮะ ว้าว เสียงโคตรดี โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับเอฟเฟกต์ ดีจัด ดีจัด ต่อไปเป็นเมโลดี้จ้ะ ปึ๊บ เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก โอ้โห น้องหมาน้อย ผู้ใส่แว่นนะ มันอาจจะ เอ่อ ติด delay นิดนึงนะครับ มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าไม่อยู่บนโคลเคนมันชอบแหลกหน่อยนะครับ อืม แต่ว่าตัวมันน่ารักจริงว่ะ <laughs> น้องเขาทำดีดี ตัวถัดไปครับ Star นี่ไงดวงดาว อือหือ อือหือ ดวงดาวครับ เสียง เอ่อ ซินนะ โอเค มีการรัวครับ ซอยจังหวะทีๆ โอเค ตัวถัดไปสิ อะไรเอ่ย โอ้ เด็กชายที่อยู่บน ยู เอฟ โอ อืม ดูไปดูมาเหมือนแอนิเมชันเลยว่ะ น้องๆ น้องเข้าไปทำการ์ตูนได้เลยเนี่ย เออ ตัวละครโคตรมีเอกลักษณ์ อ่ะ โอเค ถัดไปเหมือนจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว หนูตัวนี้ น่าคุ้นๆว่ะ โอ้ อันเนี่ย เป็นการเล่น คล้ายๆ music box นะ เป็นเครื่องดนตรีของมนุษย์ต่างดาวนะครับ อืม เท่ว่ะ ไอเดียก็ดี เหมือนการ์ตูนแอนิเมชันเลยว่ะ เออ น้องเขาออกแบบตัว ตัวการ์ตูนนะครับ ดีมากเลยนะ เออ ตัวสุดท้ายของเมโลดี้แล้วจ้ะ ปึ๊บ โอ้โห มนุษย์บินได้ฮะ มีพลังเจ็ตอยู่นะ <laughs> ติดข้างหลัง อืม เออ ซาวดีว่ะ โอเค ดูเมโลดี้ทุกตัวนะครับ มา เฮ้บ ว้าว โอ้โห เมโลดี้ดีมากฮะ อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง skin ของตัวโปโลนะ สวยทุกตัว ทำยังกับแอนิเมชัน อืม ประมาณนั้นเลยนะครับ เหมือนการ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่นเลยเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับ Voice เริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยนะ สุดท้ายแล้วนะครับ คนร้องจะเป็นยังไง ฟึบ เฮ้ย เหมือนยูนิคอร์นนะ เออ เสียงน้องแปลกๆ มันเป็นเสียงของมนุษย์ต่างดาวน้อง เฮ้ย แต่น่ารักอีกแล้วอ่ะ เออ โอเคน้องๆน้องถ้าทำ mod อื่นพี่คิดว่าดังอ่ะ นี่แค่แค่ mod เดียวเนี่ย อ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย หมาเห่า หมาต่างดาวฮะ <laughs> โอ้ ที่ต่างดาวก็มีหมาเหมือนกันนะ แต่หน้าเหมือนคนชิบหายเลย เออ น่ารักมากฮะ โอเค แล้วตัวถัดไปคือดวงดาว ฟึบ โอ้ อืม มนุษย์ต่างดาวเล่นไพ่ เออ นั่นเนี่ย มีการทำสัญลักษณ์มือครับ เลิฟๆนะตัวเอง อ่า นั่นเนี่ย โอ้ สวยครับ สวย สุดท้ายแล้วนะ เอ้ยยัง ก่อนสุดท้ายตัวนี้ โอ้โห นางฟ้าหัวกลวย น่ารักอีกแล้วฮะ น่ารักทุกตัวเลยว่ะ โอ้ สังเกตน้องเขาจะใช้ sound แบบใส่ reverb นะครับ หมายถึงว่าเสียงก้องๆอะนะ แล้วก็ใส่ delay เยอะๆนะครับ มันก็จะให้ feel แบบล่องลอยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอเค ถึงตัวสุดท้ายแล้วครับสำหรับ Voice นะ ปึ๊บ หืม แมงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเค โอแว็ก โอแว็กอีกแล้ว ชาร์จพลังแล้วก็แห่ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดู Voice ทุกตัวกันดีกว่า จะเป็นยังไงเอ่ย อืม น่ารักมาก เราชอบหมานะ หมาอวกาศ <laughs> เออ โอเค ประมาณนี้ครับ เราก็ได้รีวิวครบทุกตัวแล้วนะ สำหรับ เอ่อ ม็อดนี้นะครับ SpacedOut Incredibox นะครับ เอาละ ธีมของอวกาศนะครับ สวยงามจริงๆเลย เดี๋ยวพี่จิ๊บจะขออนุญาตนะครับ มา mix ดูนะ ในสไตล์ของเรานะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะ mix ออกมาสนุกไหมนะ ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากบีดกันแล้วกันนะ บีดมันก็น่ารักดีเนาะ ไอ้นี่ไม่น่าจะมี ไอ้นี่มันครบอยู่แล้วอะ ไอ้นี่มันก็รัวเกิน เราว่า เราว่าตัวนี้ก็ครบแล้วนะ เออ สบายสบายฮะ น้องเมฆ นี่ดวงดาว เราชอบเสียงนี้ น้องกวางขาดไม่ได้เลยน้องกวาง โอเคครับน้องๆ พี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับผม อ่า เป็นไงครับ น่ารักไหม mod นี้ อือหือ SpacedOut ครับ ธีมอวกาศนั่นเองนะ feel เพลงก็ค่อนข้างจะออกแบบลอยๆนะครับ เหมือนเราอยู่บนอวกาศนั่นเองนะ แล้วก็ตัวละครก็น่ารักทุกตัวนะครับ น้องเขาทำแอนิเมชันออกมาได้เหมือนกับการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะ ดูฮะแต่ละตัวครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ รายการใหม่ของพี่จิ๊บนะ Underrated Mod นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่นำเอา mod ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ เอามาให้น้องๆดูนะครับผม อ่า แล้วก็มันต้องเป็น mod ที่ดีด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้คัดมาแล้วนะ เอาละ วันนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับ SpacedOut ครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวพี่จิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ไปนะครับ สวัสดีครับ โย่ อันนี้ออกอ่ะ อันนี้ออกอ่ะ เราอยากได้กองมันๆ มา หมาหุ่นยนต์ <laughs>